วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เราอยู่กันที่ บ้านห้วยปูนะครับ บ้านห้วยปูอยู่ในเขตของตำบลแม่แดดอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมีพวกเรา นักเล่านิทานจะมาเล่านิทานให้พวกเราฟัง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่า ฟังนิทานก่อนใครจะฟังเอาคนแรก แนะนำ สวัสดีครับแล้วเนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปัตตภีวุฒิเวชครับวันนี้ผมจะ มาเล่านิทานเรื่อง นกกระสากับ ปูและปลา ณ บึงแห่งหนึ่ง มี สัตว์น้ำอาศัยอยู่กันอย่างมีความสุขมีปูและปลารวมถึงหอย อยู่วันหนึ่งมีนกกระสาเจ้าเล่ห์ เห็นพวกปูกับปลามีความสุข เลยคิดจะจับไปกิน พวก เหล่านกกระสาเจ้าเล่ห์บินโฉบลงมาบอกกับพวกปูว่า บึงแห่งนี้กำลังจะแห้งลง และฉันจะพาพวกเธอไปที่บึงแห่งใหม่ที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้ พวกปูและปลาเชื่อนกกระสาเจ้าเล่ห์ ได้ให้นกกระสาพาตัวเองไปที่บึงแห่งใหม่ พวกนกกระสาจับสัตว์ น้ำไปกินทีละ ตัวทีละตัว จน ปูตัวหนึ่งสงสัยว่า เพื่อนของตนหายไปไหนหมด นกกระสาบอกว่า เขาไปที่บึงแห่งใหม่แล้ว ปูที่คิดว่าพวกเขาน่าจะโดนนกกระสา จับกินเลย อ้างว่า เพื่อนตัวเองตายแล้วใช่ไหม นกกระสาบอกว่าใช่ และ นกกระสาก็บินโฉบ ปูขึ้นไป กิน ปูได้ใช้ มือทั้งสองข้างหนีบที่คอของนกกระสาจนนกกระสาตาย ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้คือ ไม่ควรคิดหลอกลวงผู้อื่น
เข้ามาใกล้หน่อย
พี่เธอก็ออกไปสิ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชลพัฒน์ทองพนาวารีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะครับ มีเด็กคนหนึ่ง มี เด็กคนหนึ่งเลี้ยงแกะอยู่ฝูงหนึ่ง ทุกวัน เขาจะมาเลี้ยงแกะทุกๆเช้า เดี๋ยววิ่งอะไร
ช่วยบอกเขาด้วย
แกะทุก อ๋อ เขาชอบไปโกหกชาวบ้าน ทุกวันทุกวัน จนวันหนึ่งก็มีหมาป่ามากินแกะของเขา จนไม่เหลือสักตัวเขาพยายาม ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย เพราะว่าเขาชอบโกหกชาวบ้านว่ามีแกะมากิน มีหมามากินแกะของเขา
แกะมากินแกะมากินแกะ
ช่วยบอกเขาด้วย
แกะมากิน
ก็เลยทำให้เขาไม่เหลือแกะสักตัว
สวัสดีข้อคิด
ข้อคิดก็คืออย่าโกหก
อย่าโกหกข้อคิดเดียวกับเมื่อกี้เลย
สวัสดีครับผมชื่อพรสวรรค์ เด็ก
ชายพรสวรรค์
ชายพรสวรรค์นามสกุลสุจบูรณ์ครับวันนี้มาเล่านิทานกระต่ายกับกระเต่าครับจะได้
กระต่ายกับเต่า
กระต่ายกับเต่านะครับ และ
มีเต่า
มีเต่า
มีกระต่ายตัวหนึ่ง
มีกระต่ายตัวหนึ่ง
ชอบไปโม้กับสัตว์ทุกตัวว่า
ชอบไปโม้กับสัตว์ ทุกตัว ว่า
ตัวเอง
ตัวเอง
เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในป่า
เป็นสัตว์ที่ วิ่งเร็ว
ที่สุดในป่า
สุดในป่า
ที่สุดในป่า
ที่สุดในป่า
พวกเขา
พวกเขา
ต่ายเลยเจอกับเต่าตัวหนึ่ง
กระต่าย เจอ เลย
กับเต่าตัวหนึ่ง
เต่าตัวหนึ่ง
และก็ได้ท้าแข่งวิ่งกัน
จะได้
และก็ได้ท้าแข่งวิ่งกัน
และ
ก็ได้ท้าแข่งวิ่งกัน
ก็ได้ท้าแข่งกัน วิ
กระต่ายวิ่งไปก่อน
กระต่ายวิ่งก่อน
ไปวิ่งที่ต้น
ไปวิ่ง
ไปนั่งใกล้ๆเขา
ไปอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นหนึ่ง
จะได้
และนอนพักตรงนั้นอย่างสบาย
และพระ นอนตัวนั้นสบาย
ส่วนเต่า
ส่วนเต่า
ก็เดินตามมา
ก็เดินตามมา
และแซงหน้ากระต่าย
และแซง หน้ากระต่าย
ระหว่างที่กระต่าย
และ
ระหว่างที่กระต่ายนอนอยู่
กระต่ายนอนอยู่
พอกระต่ายตื่นขึ้นมา
พอกระต่ายขึ้นมา ตื่น
ก็วิ่งไป
ขึ้นมา ก็วิ่งไป
ที่เส้นชัย
ที่เส้นชัย
แต่ไม่ทันแล้ว
แต่ไม่ทันแล้ว
เต่า
เต่า
ได้เข้าถึงเส้นชัยแล้ว
ได้เข้าเส้นชัยแล้ว
ข้อคิดก็คือ
ข้อคิดคือ
อย่าโม้มาก
อย่าโม้มาก
ทำไมจบแล้ว
ยอด ยอดนะ
เอา
ยอดอ่ะ
ไม่
เจียม
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจ้าครับ
เอ้ยนายสกุล
เด็กชายสุขุมแน่
เด็กชายสุขุม
เด็กชายสุขุมครับ ฐานะวันนี้
เรา
เรา
จะมานำเรื่อง
มา เสนอเรื่อง
นิทาน
นิทานเรื่อง
นิทานเรื่อง
หมูสามตัว
หมูส
สามตัว
หมูสามตัว
ลูกหมูสามตัว
มีครอบครัวหมูอยู่ครอบครัวหนึ่ง
มีครอบครัวหมูอยู่ครอบครัวหนึ่ง
มีลูกอยู่สามตัว
มีลูกอยู่สามตัว
และบอกแม่ว่า
และบอกแม่ว่า
จะไปสร้างบ้านเอง
จะไปสร้างบ้านเอง
และ ก็ไปในป่า
และก็ไปในป่า
พี่น้องตัวที่หนึ่ง
พี่น้องตัวที่หนึ่ง
พี่น้องตัว
สร้างบ้านฟาง
สร้างบ้านฟาง
และก็เสร็จ
และก็เสร็จ
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
สร้างบ้านด้วยไม้
สร้างบ้านด้วยไม้
เสร็จ
เสร็จ
ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
สร้างบ้านด้วยอิฐและปูน
สร้างบ้านด้วยอิฐและปูน
แต่ยังไม่เสร็จ
แต่ยังไม่เสร็จ
มีวันหนึ่ง
มีวันหนึ่ง
มีหมาป่าตัวหนึ่ง
มีหมาป่าตัวหนึ่ง
ได้มา
ได้มา
หาอะไรกิน
หาอะไรกิน
และก็เจอกับบ้านสามหลัง
แล้วก็เจอกับบ้านสามหลัง
หมาป่าได้เดินไปที่บ้านหลัง แรก
หมาป่าได้เดินไปที่บ้านหลังแรก
และบอกว่าเปิดประตูให้ฉันหน่อย
และบอกว่าเปิดประตูให้ฉันหน่อย
อ๋อ แต่พี่คนโตบอกว่าไม่ให้
แต่พี่โกโตบอกว่าไม่ให้
หมาป่า
หมาป่า
ก็เลยเป่าบ้านฟางจนพัง
ก็เลยเป่าบ้านฟางจนพัง
หมาป่าไม่เป็นหมู
หมู
ก็ได้ไปวิ่งไปที่บ้านที่หลังที่สอง
ก็ได้วิ่งหมูก็ต้องวิ่งไปที่บ้านหลังที่สอง
หมาป่าก็ตามมา
หมาป่าก็ตามมา
และบอกว่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
และเปิดประตู
แต่พี่ชายคนกลางบอกว่า ไม่ให้
ไม่ให้
และหมาป่าก็เป่าบ้านไม้จนพัง
และหมาป่าก็เป่าบ้านไม้จนพัง
และก็วิ่งไปที่บ้านน้องเล็กสุดที่สร้างบ้านเสร็จแล้ว
และวิ่งไปที่บ้านเล็กสุดน้องสร้างบ้านเสร็จแล้ว
แล้ว
และก็
ก็ได้อยู่ในบ้านและก็ล็อกประตูไว้
ได้อยู่ในบ้านแล้วก็ล็อกประตูไว้
และหมาป่าก็บอกว่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้
และหมาป่าก็บอกว่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้
แต่หมูตัวที่สามบอกว่าไม่ให้
แต่หมูที่สามบอกว่าไม่ให้
หมาป่าก็เลยเป่าบ้าน
หมาป่าก็เลยเป่าบ้าน
แต่ไม่พัง
แต่ไม่พัง
เป่าเท่าไหร่ก็ไม่พัง
เป่าเท่าไหร่ก็ไม่พัง
หมาป่าก็เลยคิดวิธีที่จะเข้าไปในบ้าน
หมาป่าก็เลยคิดวิธีที่จะเข้าไปในบ้าน
ก็เลยปีนขึ้นมา
ก็เลยบินขึ้นมา
แต่ลูกหมูก็เห็นทางหน้าต่างว่าหมาป่าจะปีนขึ้นจะลงมาปล่องไฟ
แต่ลูกหมูก็เลยเห็น <laughs> ว่า
กระจกว่า
กระจกว่า หมาป่า
กำลังปีนขึ้นหลัง
หมาป่าก็เลย
รู้ว่า
ก็เลยรู้ว่า
เข้าไปในปล่องไฟ
จะเข้าไปในปล่องไฟ
ก็เลย ต้มน้ำเดือดไว้
ก็เลยต้มน้ำเดือดไว้
และ หมาป่าก็ ลงมาในปล่องไฟ
และหมาป่าก็ลงมาในปล่องไฟ
แล้วก็โดนเผาจนตาย
แล้วก็โดนเผาจนตาย
ข้อคิดก็คือ
ต้อง
สามัคคีกัน
ต้องสามัคคีกัน
อันดับหมอตู้
โอ้โหกว่าจะจบนี่ โอ้คนที่ สามคนที่สี่นี่ไม่รู้ใครเล่ากันเนี่ย <laughs> เอา อันดับที่หนึ่งก็คนที่หนึ่งเนี่ยได้อันดับที่หนึ่งแล้วเนี่ยเอานั่งลง นั่งลงก่อนไม่
ครับ
เอาให้10 บาท เอา อันดับที่ อันดับที่สองก็คนที่สองนั่นแหละ <laughs> เราไม่รู้ใครเล่ากันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมีเอา อันดับที่สามก็คนที่สามนั่นแหละไม่รู้ใครเล่าใครเนี่ยงงเอา
ครับ แล้วพี่ ฉันไล่มาทุก
เดี๋ยว
ใช่ไหม
นี่
อะไรก็ได้
เดี๋ยวก่อน
ว่า
อันดับที่สี่ก็คนที่สี่เนี่ยไม่รู้ใครเล่ากันแน่ <laughs> เดี๋ยวยังมีเอานี่ด้วยมันโดนเมื่อกี้เอา
ขอบคุณครับ
กว่าจะจบนี่ลุ้นมากเลย คนอันดับหนึ่งนี่โอ้โหพัฒนาขึ้นเยอะเลยเนี่ยเขาได้แล้วนี่ ไม่ได้เรื่องตอนนี้ได้อันดับที่หนึ่งแล้วเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนงวดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
อันนี้แต่งนิทานมั่วๆนะ
<laughs>
แต่งนิทาน